สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เรื่องของ Succession Plan ไม่ทราบท่านผู้ฟังคิดว่ามันสำคัญกับองค์กรไหมฮะ เท่าที่ผมสัมผัสได้เนี่ยนะครับ คือระยะหลังเนี่ยหลายองค์กรทีเดียวไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ คือขนาดใหญ่นี่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่ละ แต่ระยะหลังนี่จะเห็นเขาพูดถึงกันบ่อยมากขึ้น รวมถึงองค์กรขนาดกลาง แล้วก็หนีไม่พ้นนะฮะ องค์กรขนาดเล็ก ซึ่งก็พยายามที่จะหาระบบระเบียบต่างๆ ใส่เข้าไปในบริษัทของตัวเอง ซึ่งตัวหนึ่งที่มักจะถูกพูดถึงเสมอก็คือเรื่องของการหาผู้ที่จะมาสืบทอดตำแหน่งในระดับบริหาร หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า successor นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากในระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ย มันก็คือเรื่องของระบบ succession plan นะซึ่งก็คือหน้าตามันก็คือคล้ายๆกับว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีการวางตัวเอาไว้ไหมว่าแต่ละตำแหน่งระดับบนเนี่ยนะครับจะมีใครบ้างที่จะขึ้นมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพิจารณาจากเรื่องของผลงานนะเรื่องของความสามารถความรู้ความสามารถ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตำแหน่งในระดับรองๆลงไปว่าถ้าสมมติว่ามี ซี อี โอ เนี่ยนะฮะแล้วก็ใครจะขึ้นมาแทน ซี อี โอ ส่วนใหญ่ก็จะมองจากกลุ่มรอง ซี อี โอ แล้วก็ตัวผู้จัดการฝ่ายที่ขึ้นกับมือรองพวกนี้ฮะว่าใครที่จะเป็นตัวแทนคนที่หนึ่ง ตัวที่สอง คนที่สาม ไล่ลงไป ประเด็น Succession Plan เนี่ยในระยะหลังที่เราบอกว่ามีความสำคัญมากขึ้นก็เพราะว่าธุรกิจเราต้องการความยั่งยืน พอเราต้องการความยั่งยืนเนี่ยความยั่งยืนมันเกิดได้ก็คือมันต้องเกิดความต่อเนื่องถูกไหมครับไอ้ความต่อเนื่องมันจะเกิดได้ดี นั่นแปลว่าเราก็ต้องมีคนที่รับช่วงต่อของการทำงานอย่างต่อเนื่องได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นการที่จะมีคนรับช่วงต่อได้ นั่นแปลว่าเราต้องเตรียม ประเทศไทยส่วนหนึ่งนะฮะในบ้านเราเนี่ยเท่าที่สัมผัสมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของ successor นี่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเห็นองค์กรที่เขาให้ความสำคัญกันมาก ระยะหลังก็มีกฎเกณฑ์ขององค์กรขนาดใหญ่บางแห่งที่ถูกตรวจสอบนะครับว่าองค์กรเรามีไหม successor ก็เลยหันมาทำกันมากขึ้น แต่องค์กรที่ทำ succession plan มันก็มีอีกเหมือนกันว่าบางองค์กรเอาไปใช้จริง บางองค์กรไม่ได้เอาไปใช้จริง คือบางองค์กรมีแต่ plan อย่างเดียวก็เวลามีใครมาตรวจสอบมา audit ก็อันนี้เราทำไว้แล้วนะ แต่พอสุดท้ายถึงเวลาจะเลื่อนขึ้นไปจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นคนอื่นไปซะก็มีนะครับ มันเลยทำให้ plan พวกนี้มันเหมือนกับวางไว้เพื่อให้มันผ่านการตรวจสอบทำให้องค์กรอยู่ในเกณฑ์ที่มันดี จริงๆ succession plan ไม่ควรเป็นหน้าตาแบบนี้ จริงๆเราควรจะ plan แบบว่าแล้วเอาไปใช้จริงด้วยไงฮะ คือ plan แล้วก็ให้รู้ตัวเลยว่าใครบ้างที่จะเป็นตัวแทนเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของระดับบริหารในแต่ละตำแหน่ง สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับ succession plan หรือว่าตัว successor เองเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของการจิ้มคนว่าใครจะมาแทนเท่านั้นนะครับ นอกจากจิ้มตัวคนแล้วสิ่งที่สำคัญคือเราต้องสามารถระบุได้ว่าแต่ละคนที่เราจิ้มไว้เนี่ยจะต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้างต่อเนื่อง องค์กรขนาดใหญ่หลังๆเริ่มมีการทดสอบนะฮะ คือเอาตัวบรรดา successor ที่อยู่ในกลุ่ม talent อาจจะเป็นในกลุ่ม talent ก็ได้นะครับ เอามาทำการทดสอบโดยที่จะมีแบบทดสอบไม่ว่าจะเป็นทัศนคติความถนัดนะหรือว่าเรื่องของ leadership competency อี คิว ทำเยอะเลยนะฮะ เพื่อจะทำให้เกิดการเชื่อมั่นได้นะครับว่าคนกลุ่มนี้เรากรองมาแล้วจริงๆ และแบบทดสอบพวกนี้ก็เป็นแบบทดสอบส่วนใหญ่ก็มาจากต่างประเทศ ซึ่งเขาก็ใช้กันอย่างแพร่หลายเวลาเขาจะคัดเลือกหรือจะเฟ้นหาตัว leader บางองค์กรก็ลงทุนขนาดนั้นเพื่อที่จะจะได้เจอตัว successor ตัวจริง นอกจากตัวแบบทดสอบพวกนี้แล้วมันก็ต้องมาดูเรื่องของผลงานนะดูเรื่องของความสามารถของเขาที่สำคัญตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้นะครับสำหรับตัว successor เองก็คือ เขาจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก หลายองค์กรก็เลยมีเกณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ visioning นะฮะเรื่องของ strategic thinking สองตัวนี้ถือเป็นเกณฑ์หลักเลยนะครับ ว่าจะนำพาองค์กรไปสู่อนาคตได้ยังไง เขาจะต้องมีวิสัยทัศน์ จะต้องมีภาพในอนาคตที่มันชัดเจนมากว่าในยุคนี้ถ้าจะโตต่อเนี่ยจะโตต่อยังไง อันที่สองก็คือถ้าเราเห็นเป้าแล้วเราจะวางกลยุทธ์แบบไหน พอเราจะวางกลยุทธ์เป็นนั่นแปลว่าอีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญของคนจะมาสืบทอดตำแหน่งนั่นก็คือเรื่องของ change กับเรื่องของเขาเรียกว่า adaptability ก็คือต้องสามารถเปลี่ยนแปลง สามารถที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ พร้อมกับเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย เราคงไม่เอา successor ประเภทแบบ copy นายมา เช่นนาย success เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แล้วเราก็บอกว่าเนี่ย successor ของนายคนนี้ก็คือคนปัจจุบันที่ทำงานกับนายมาแล้ว สิบ ปี คิดเหมือนนาย ทุกอย่างทำได้หมดนะครับ เหมือนนายคนเก่าเป๊ะเลย แต่ให้คิดต่อไปในอนาคตเราตอบไม่ได้ คนแบบนี้ผมว่าเหมาะสำหรับทำงานในปัจจุบันมากกว่าที่จะไปในอนาคต ถูกไหมครับ ดังนั้นเรื่องของ successor นะครับ ถ้าท่านเองอยากจะให้องค์กรเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะ เราอาจจะมองว่าโอ้ยในการหา successor มันเหมือนเป็นการแช่งตัวเองหรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้แช่งหรอกนะครับ มันเป็นการเตรียมความพร้อมขององค์กรเรามากกว่า ว่าเราจะหาใครที่จะขึ้นมาแทนเราได้บ้าง เพื่อให้องค์กรมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ บางองค์กรลืมนะฮะ ผู้บริหารระดับสูงยังอยู่ในวัยหนุ่มมาก ก็ลืม เราบอกว่าไม่จำเป็นต้องหา แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ถูกไหมครับ หรือแม้กระทั่งเขาลาออกไปก่อน แล้วก็ไปทำงานที่อื่น มันก็เกิดขึ้นได้ เราก็เลยต้องมีการเตรียมความพร้อมตรงนี้เพื่อลดความเสี่ยงนะขององค์กรเราในแง่ที่จะเติบใหญ่ แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะ successor ตัวนี้อย่าลืมนะครับ มันมีความสำคัญมาก มีคำถามก็ถามมาอีกว่า แล้วไอ้ successor เนี่ย ถ้าจะทำกันจริงๆ เราควรจะทำทุกระดับในองค์กรใช่หรือไม่ ท่านผู้ฟังคิดยังไงครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยตัว successor หรือ succession plan นะครับ โดยส่วนใหญ่เรามักจะทำเฉพาะระดับบริหารเท่านั้น ที่จะต้องโฟกัสแล้วก็เน้นมาก ๆ ที่จะต้องหาตัวผู้สืบทอดตำแหน่งให้ตรงที่สุด ให้เหมาะสมที่สุด แล้วคำถามถัดมาก็คือ อ้าว แล้วระดับล่างๆล่ะ พวก Manager พวก Supervisor นี่ไม่จำเป็นที่ต้องมี Successor ใช่ไหมคำตอบคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำแผนแบบนั้นอย่างชัดเจน แต่เราสามารถระบุตัวได้โดยอาศัยตัว career path ที่เรามีนี่แหละครับ ว่าพนักงาน สามสี่ คนเข้ามาในฝ่ายเราเนี่ย แต่ละคนจะเติบโตไปไหนเราสามารถวางเป็น career ให้เขาได้ แล้วพอถึงวันที่เราจะถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป มันก็สามารถจะบอกได้เลยว่าใครเหมาะที่สุด ไกลๆนะครับ มันก็จะคล้ายๆแบบ successor succession ไปไกลๆหน่อยหนึ่งเพียงแต่เราจะไม่วางแผนแบบชัดเจนใหญ่โตเหมือนกับระดับบริหาร อันนั้นก็คือเรื่องของ career path ในระดับล่าง ส่วนเรื่องของ succession plan ก็จะเป็นระดับท็อปหน่อย นั่นก็คือเรื่องของประเด็นในวันนี้นะครับ ก็ฝากประเด็นเรื่อง successor แล้วก็ความสำคัญของระบบนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ